สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ มาเจอกันอีกแล้ว แต่หนูได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ได้ยินเสียงอะไรเหมือนคุณครูไหม ใช่แล้วค่ะ เอ๊ะแล้วมันเสียงอะ แล้วเราได้ยินเสียงนี้ได้ยังไงนะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเราทุกคนถึงได้ยินเสียงต่างๆรอบตัวเราได้ เพราะงั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเสียงเพิ่มเติมกัน จริงๆแล้วนะคะ เสียงก็เกิดขึ้นมาจาก การสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ และเสียงนั้นจะต้องจำเป็นจะต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะคะ โดยแหล่งกำเนิดเสียงจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันก็คือ แหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติ และแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์เราเองนั่นแหละค่ะที่สร้างขึ้น ไหนเรียนลองยกตัวอย่างเสียงที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติได้ไหมคะ อะไรบ้างนะ เก่งมากเลยค่ะ เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ถ้ายกตัวอย่างในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนักเรียน ก็อย่างเช่น เสียงสุนัขเห่าใช่ไหม ห้องๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เสียงแมวร้อง เสียงนกร้อง แล้วก็เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า เป็นต้น ส่วนเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่น เสียงกีตาร์ เสียงกลอง เสียงรถยนต์ แตรรถ ใช่ไหม แล้วก็เสียงโทรศัพท์ เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ของนักเรียนนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ซึ่งตัวกลางของเสียงนะคะ ก็มี 3 ตัวกลางด้วยกัน ก็แบ่งได้ 3 ประเภท ก็คือเป็นของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สค่ะ ซึ่ง เสียงจะเดินผ่านตัวกลางที่มีสถานะที่เป็นของแข็งได้ดีที่สุดนะคะ รองลงมาก็เป็นของเหลว และรองลงมาก็จะเป็นตัวกลางที่เป็นแก๊สค่ะ การที่พวกเราทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงได้ก็เนื่องมาจากเราเนี่ยมีอวัยวะรับเสียงใช่ไหมคะ นั่นก็คือหูนั่นเองค่ะ ซึ่งหูเนี่ยจะเป็นอวัยวะรับเสียงที่ประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ได้แก่หูชั้นนอก หูชั้นกลาง แล้วก็หูชั้นในค่ะ ซึ่งเมื่อเสียงเนี่ยเดินทางผ่านตัวกลาง ซึ่งก็คือของแข็งของเหลวแก๊สใช่ไหมคะ เข้ามาถึงรูหูของเรา ก็จะทำให้ส่วนประกอบภายในหูนั้นเกิดการสั่นสะเทือนตามไปค่ะ จนถึงภายในทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงได้ จากที่เราดูการทดลองไปแล้วนะคะ ว่าเสียงเนี่ยเคลื่อนที่ได้อย่างไรใช่ไหม ขั้นตอนของการได้ยินเสียงของมนุษย์นะคะ เริ่มจากเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงนั้นเกิดการสั่นสะเทือน ทีนี้เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่นสะเทือนแล้วนะคะ ก็จะส่งพลังงานไปยังตัวกลางของเสียง ซึ่งในที่นี้ก็คืออากาศนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ โมเลกุลของตัวกลางก็อย่างเช่นอากาศเนี่ยก็จะเริ่มสั่นสะเทือนต่อมาค่ะ แล้วก็ส่งต่อๆมา จนเดินทางมาถึงที่หูของผู้ฟังนั่นเอง ทีนี้ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 3 นะคะ ขั้นตอนที่ 3 ใบหูของเรานะคะ ก็จะสะท้อนคลื่นเสียงให้เข้าไปยังรูหูนะคะ ภายในรูหูก็จะมีเยื่อแก้วหูที่อยู่ ก็จะทำให้เยื่อแก้วหูนั้นเกิดการสั่น ทีนี้กระดูกค้อน กระดูกทั่งและกระดูกโกลนนะคะ ก็จะสั่นตามเยื่อแก้วหูไปติดๆค่ะทำให้เส้นประสาทภายในนะคะ ก็คือคอเคลียเนี่ยเกิดการสั่น ภายนั้นหลังจากนั้นนะคะ พลังงานจากการสั่นนั้นก็จะถูกส่งต่อผ่านเสียงผ่านไปยังเส้นประสาทนะคะ เข้าสู่สมองไปค่ะ และสมองของผู้ฟังอย่างพวกเราเนี่ยก็จะตีความแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงนั่นเอง ลักษณะของเสียงนะคะ เสียงสูงเสียงต่ำจะเป็นสมบัติประการหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กับแหล่งกำเนิดเสียงนะ เรียกว่าระดับของเสียงค่ะ ซึ่งระดับเสียงนั้นนะคะ เกิดจากความเร็วในการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง ซึ่งการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงภายใน 1 วินาทีนะคะ เราจะเรียกว่าความถี่ของเสียงค่ะ ซึ่งมีหน่วยเป็นครั้งต่อวินาที ก็จะเรียกว่าเฮิรตซ์นั่นเอง เคยได้ยินใช่ไหมคะ คำถามชวนคิด ถ้าวัตถุกนั้นสั่นได้ 6 รอบต่อวินาที และวัตถุขอสั่นได้ 10 รอบต่อวินาที วัตถุใดนะคะ สั่นด้วยความถี่มากกว่ากัน และเราจะรู้ได้ยังไงคะ เพราะฉะนั้นระดับเสียงหรือการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำนั้นนะคะ จะเกิดจากปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ ปัจจัยที่เป็นขนาดของแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงนั้นมีขนาดเล็กนะคะ ก็จะทำให้การสั่นสะเทือนนั้นเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ระดับเสียงที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นเสียงสูงนั่นเอง ต่อมาค่ะ ความยาวของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงนั้นความยาวน้อย หรือมีมวลที่น้อย การสั่นสะเทือนก็จะเกิดขึ้นได้เร็ว ระดับเสียงก็คือจะเกิดระดับเสียงที่สูงนั่นเอง ต่อมาค่ะ ถ้าความยาวมากหรือมวลมากนะคะ การสั่นสะเทือนก็จะเกิดขึ้นได้ช้าค่ะ เพราะฉะนั้นระดับเสียงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเสียงที่ต่ำออกมานั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ปัจจัยที่ 3 ก็คือ ความตึงของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ยิ่งแหล่งกำเนิดเสียงนั้นตึงมาก เปรียบเหมือนกับว่ากีตาร์ใช่ไหมคะ ที่เรา ขึงไว้อย่างตึงมากๆเลยอย่างเงี้ย การสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นหลังจากการดีดกีตาร์นั้นนะคะ ก็จะ เกิดการสั่นที่เร็วทำให้ระดับเสียงที่เกิดขึ้นเป็นเสียงสูงค่ะ ส่วนความตึงของแหล่งกำเนิดเสียงเป็นความตึงน้อยนะคะ ความตึงน้อยก็คือ เส้นเอ็นนั้นหย่อนใช่ไหม การที่เราดีดไปในเส้นเอ็นหย่อนๆดีดกีตาร์เส้นเอ็นหย่อนๆนะคะ การสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นได้ช้าค่ะ ระดับเสียงที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเสียงที่ต่ำนั่นเอง ในส่วนของเสียงดังและเสียงค่อยนะคะ เสียงดังและเสียงค่อยเนี่ยเป็นสมบัติที่เรียกว่าความดังของเสียง ซึ่งจะขึ้นอยู่กับปริมาณของพลังงานเสียงที่เดินทางมาถึงหูเราค่ะ อย่างเช่นเสียงเครื่องบินใช่ไหมคะ เวลาเครื่องบินเนี่ยบินผ่านในบริเวณใกล้เคียงที่หนูอยู่เนี่ย พลังงานของเครื่องบิน พลังงานของเครื่องบินแหวกอากาศของเครื่องบินนั้น พลังงานของเสียงเขามากค่ะ ก็เลยทำให้เกิดเสียงดังมากๆเลยนะคะ ส่วนเสียงกระซิบกระซิบได้ยินไหมคะ ได้ยินคุณครูไหม เสียงกระซิบเนี่ยพลังงานเนี่ยน้อยมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเสียงที่เกิดขึ้นมาก็จะค่อยกว่าใช่ไหม ซึ่งเสียงต่างๆเนี่ยที่เกิดความดังกับความค่อยที่ไม่เท่ากันนะคะ เกิดขึ้นจากปัจจัยต่างๆ ดังนี้ค่ะ ก็คือ 1. ระยะทางจากแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าหนูอยู่ใกล้ทีวีมากอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ หนูก็จะ ได้ยินเสียงที่ดัง แต่ถ้าหนูอยู่นอกบ้านแล้วทีวีเปิดอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย หนูอาจจะได้ยินเสียงที่ค่อย หรือว่าไม่ได้ยินแทบไม่ได้ยินเลยถูกไหม ทีนี้ค่ะ ปัจจัยที่ 2 ก็คือพลังงานในการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงนั้นสั่นด้วยพลังงานที่มากค่ะ ความดังของเสียงก็จะเกิดเสียงดัง ถ้าสั่นด้วยพลังงานที่น้อยนะคะ ความ เสียงที่เกิดขึ้นมาก็จะเกิดเสียงที่ค่อยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงดังเสียงค่อยเปรียบเทียบกันได้ เราก็จะต้องมีเครื่องมือช่วยใช่ไหมคะ เครื่องมือที่จะช่วยในการวัดระดับความเข้มของเสียงนั้น เราเรียกว่า เครื่องวัดระดับเสียงนะคะ หรือว่า จะมีหน่วยเป็นเดซิเบลค่ะ ทีนี้นอกจากเสียงจะเกิดประโยชน์ที่ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินบันเทิงใจเวลาเปิดเพลงฟังหรือดูทีวีหรือดูละครอย่างนี้ แต่อันตรายที่มากับเสียงก็มีเช่นกันนะคะ ไม่ได้มีทุกอย่างไม่ได้มีแต่ประโยชน์นะ ก็จะมีโทษด้วย ซึ่งอันตรายที่เกิดขึ้นจากเสียงนั้นนะคะ เช่นอย่างที่เราพูดไปในเบื้องต้นว่า อย่างเยื่อแก้วหูเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะ ในการรับแรงสั่นสะเทือน เพื่อส่งต่อไปยังหูชั้นใน กระดูกค้อนทั่งโกลนที่ทำให้เราได้ยินเสียงได้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยถ้ามนุษย์เราเนี่ยได้มีการรับฟังเสียงที่ดังเกินไปเป็นติดต่อกันเป็นเวลานานๆ หรือเกินวันละ8ชั่วโมงนะคะ โดยรับฟังเสียงที่ดังเกิน 85 เดซิเบล ก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อตัวผู้ฟัง เยื่อแก้วหูของตัวผู้ฟังได้นะคะ ดังนั้นเราเนี่ยจึงควรรู้จักกับวิธีการในการป้องกัน หรือหลีกเลี่ยงเสียงที่ดังจนเกินไปและก่อให้เกิดอันตรายที่เกิดผลกระทบที่แย่ต่อเยื่อแก้วหูของเรานะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้นะคะ การป้องกันเกิดขึ้นได้หลายวิธี ตัวเราเองก็ต้องไปอยู่ห่างๆในเสียงที่ดังนั้นๆใช่ไหมคะ คอยระมัดระวังตัวเองว่าตอนนี้เราฟังเพลงหรือดูภาพยนตร์ที่เปิดเสียงดังมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าดังเกินไปก็ค่อยๆลดเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงลงค่ะ หรือถ้าสมมุติว่าเขาจุดประทัดกันใช่ไหมคะ ในงานวันตรุษจีนอย่างเงี้ย แล้วหนูรู้สึกว่ามันดังเกินไปแล้วอย่างเงี้ย หนูก็ใช้มืออุดหูทันทีเลย เพื่อป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ เป็นการป้องกันตัวเองในเบื้องต้น ทีนี้ถ้าต้องอยู่ในพื้นที่ที่แบบเสียงดังมากๆเป็นเวลานานๆ แต่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าบ้านเราไปอยู่ใกล้อย่างเงี้ย กับที่สมมติว่าบ้านเราไปอยู่ใกล้กับที่เขากำลังก่อสร้างไซต์ก่อสร้างใช่ไหมคะ ก็อาจจะปลูกต้นไม้สูงๆเนี่ย เพราะว่าต้นไม้สูงๆเนี่ย หรือว่ากำแพง ถ้าเราสร้างต้นไม้สูงก็จะเป็นกำแพงโดยธรรมชาติ หรือสร้างกำแพงเพื่อใช้ให้เป็นแนวกั้นเสียงที่จะสะท้อนเสียงออกไปนะคะ หรือบ้านที่ติดถนนก็เหมือนกัน อาจจะใส่อุปกรณ์ในการครอบหูค่ะ เคยเห็นอุปกรณ์ในการครอบหูไหมคะ อันนี้ก็จะอยู่ในโรงงาน ถ้านักเรียนจะต้องจำเป็นที่จะต้องไปทำงานอยู่ในบริเวณที่มีเสียงดังมากๆนะคะ ก็จะต้องควรที่จะป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนนะ สำหรับเรื่องเสียงนะคะ เอาไว้แค่นี้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ส่งมาหาคุณครูนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ